วงไพ่คืนสุดท้าย บ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่งในจังหวัดลพบุรี ถูกปล่อยให้เช่ามานานหลายปี ชาวบ้านรอบๆรู้กันดีว่า บ้านนี้เคยมีคนตายคาวงไพ่ แต่รายละเอียดจริง ๆ ไม่มีใครพูดถึงมากนัก จนกระทั่งป้าแป๋วกับเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกสี่คน มาเช่าบ้านนี้เพื่อตั้งวงไพ่รายคืน เพราะเงียบดีไม่มีใครมายุ่ง คืนแรก ๆ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ไพ่เดินดี เสียงหัวเราะเพื่อนๆดังลั่น แต่คืนที่ห้า มีผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่ง เดินมาขอนั่งร่วมวง เธอแต่งตัวด้วยชุดไทยสีหม่น ผมยาวดำ ตาคม จ้องนิ่ง ๆ พร้อมพูดเบา ๆ ว่า เล่นด้วยคน ได้ไหม ทุกคนงง ๆ แต่ก็คิดว่าอาจเป็นญาติใครมาเยี่ยม ก็เลยให้เล่น แต่คืนนั้นไม่มีใครชนะไพ่เลย นอกจากเธอคนเดียว ชนะทุกรอบ ตาต่อไปก็ยังชนะ แต่ไม่มีใครกล้าท้วง เพราะเงินที่เล่นก็ไม่เยอะ และเธอนั่งนิ่ง ๆ ไม่พูดอะไรอีกเลย จู่ๆป้าติ๋มที่นั่งตรงข้ามลุกขึ้นบอกว่า ฉันจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บ แล้วเดินขึ้นชั้นสอง ผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ลงมา เพื่อนอีกคนจึงเดินขึ้นไปดู แล้วกรีดร้องลั่น ป้าติ๋มนอนชักน้ำลายฟูมปาก ตาเหลือก มือกำไพ่แน่นจนเล็บหักเลือดไหล ก่อนหมดลมหายใจ เธอพยายามพึมพำว่า อย่าให้เขานั่งเล่นด้วยอีก ทุกคนรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน วันรุ่งขึ้น พอตำรวจมาตรวจสอบ พบไพ่ทั้งสำรับกระจายอยู่เต็มพื้น และตรงที่ผู้หญิงแปลกหน้าเคยนั่งอยู่ ไม่มีใครจำได้เลยว่า เธอเดินเข้ามาตอนไหน และเดินออกไปเมื่อไหร่ บนพื้นยังมีรอยพับของผ้าถุง กับรอยมือเปื้อนเลือดวางอยู่ข้างกองไพ่